พลเรือเอกอิโซนั่นเองต้องคุยก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนจะต้องเล่นเพราะว่ามันสามารถทำเป็นในส่วนของเหรียญได้นั่นเองนะแพทปัจจุบันก็ยังมีคนเล่นกันอยู่นะสำหรับทำเหรียญนะผมย้ำว่าทำเหรียญนะครับมาเดี๋ยวเรามาคุยถึงตัวละครนี้ข้อดีของมันก็คือจะทำให้ skill หนึ่งอะ ทำให้แบบลุกช้าอะไรแบบนี้และเดี๋ยวผม skill สองรอเลยนะไอเนี่ยหลบยากโคตรๆรอไปรอไปอ่าตีไปตีไปมึงโดน อืมแม่งหลบได้ วึบ เฮ้ยแม่งแม่งไม่โดนว่ะ เฮ้ยแม่งบักดอสโอ้จังหวะโคตรดีเลยเมื่อกี้ อะไรวะแต่ก็พูดยากแหละเนาะเอ้ยอย่าอย่าอย่าเรียกพูดยากเรียกว่ามันเล่นยากอยู่แล้วนะไม่ต้องแปลกใจนะครับเป็นแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจถือว่าปกติปกติ <laughs> ครับจะเอาอีโซไปสู้กับไคโดเฮ้อจังหวะคือแม้ว่าจังหวะมีเราสามารถทำให้ไคโดล้มได้ก็ตามแต่ไม่ได้ตายนะเออมีอีกอย่างหนึ่งด่านนี้เห็นไหมว่ามีคนเล่นนามิด้วย ผมอยากบอกว่านามิเล่นไม่เหมาะนะครับสำหรับด่านนี้นะไม่เหมาะแบบโคตรๆนะครับเดี๋ยวผมลงไปธงดีกว่า มันสู้ไม่ได้ว่ะมันติดบูทด้วยไง อือหือโอนิกิริอยู่ซะห่างเชียว เอื้ออ้าวนามิโดนนามิโดน <laughs> คือนามิเขาไม่เห็นอยู่แล้วไง ไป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 ดึงธงดึงธงดึงธง โหไม่มีเลือดให้เลยฮะ โห อะไรวะเนี่ยไอเราก็นึกว่ามีเลือดอยู่ข้างบนเว้ยแม่งอยู่ข้างล่าง น่าจะบิ๊กมัมนะ นั่นไงจริงด้วย ดึงธงไม่ทันด้วยดิ บีไหมโอเค ไม่น่าทันนะเราเราไม่ใช่สายวิ่งไงแต่ว่ามันไม่มีใครมาดึงแล้วไง อ้าวไม่โดนซะงั้นว่ะอ้าวว่าวหมดเลย <laughs> วึบ วึบยาวกูบอกเลยนอนยาว โหยโหยโหยนิดนึงนิดนึงไม่ได้อะเสร็จจนได้ ตายจ้ะ ตายจ้ะเรียบร้อยเอาเท่าที่ทำได้นะครับ เออเหนื่อยใจเลยกูมันเล่นได้เท่านี้จริงๆครับอ่ายังไงต่อดีคือเออมันมีอีกเหตุผลหนึ่งด้วยนะที่เล่นเนี่ยเดี๋ยวจบเกมจะเอาให้ดูนะเนื่องจากว่าผม อ่าถ้าถ้ามีใครอะไรนะไอเนี้ยอีกอีกทีนึงอะได้แล้วครับ เออเดี๋ยวนะคือถ้าถ้าผมอะไรนะไอ แบบช้าๆเออทำให้มันติดสูญญากาศได้อีกทีนึงอะก็สำเร็จแล้ว quest เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวให้ดู ไปลุมกลางกันว่ะแต่กลางบิ๊กบัมอยู่อ่ะบ้าป่ะเนี่ย ไม่เป็นไรตีไปกูไม่ตายหรอก <laughs> ตีไปเลยเออนั่นแหละกูไม่ตายหรอกขอแค่กูไม่ล้มอ่ะ เรียบร้อยนะฮะอุตะด้วยอ้าวชนะซะงั้น อันนี้ชนะเพราะบิ๊กมัมนะครับผมไม่เกี่ยวนะคือเรียกว่าถ่วงทีมเลยได้ไหมได้ครับเพราะว่า ตัวทำพวกนี้มันไม่เหมาะเอามาเล่นอยู่แล้วเอากันตรงๆอะนะแต่ว่าก็เล่นให้ดูแหละจะได้เข้าใจเห็นภาพนะครับว่ามันลำบาก อ่ะตามนี้ถ่วงทีมนะผมไม่ปฏิเสธนะว่าถ่วงเพราะว่าอยู่ S บวกก็ถ่วงครับแต่ว่าอาจจะโดนตีเบากว่านี้หน่อย เดี๋ยวอ่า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 นี่ไงได้แล้วเห็นป่ะซ้ายบน จากนั้นมาที่ฉายานะครับ และนี่เลยติ่งดึงแรงโน้มถ่วงเออผมสูญญากาศเฉยเลย <laughs> จำชื่อผิดเนี่ยเห็นป่ะพอครบทำให้คนติดได้หนึ่งร้อยครั้งจะได้เพชรด้วยหมายความว่าได้ทั้งเหรียญได้ทั้งเพชรฟรีนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะที่หลายๆคนมองข้ามถ้าชอบก็ไปทำกันได้นั่นเองนะมาเดี๋ยวเรามาคุยถึงตัวละครนี้กันบ้างนะครับตัวละครนี้เอากันจริงๆอ่ะมันเด่นที่ skill สองพอโคตรแรงเลยโคตรแรงนะครับแรงแบบแรงโคตรๆอ่ะอย่างนามิโดนเมื่อกี้คือ แปดพัน แต่ว่ายังไม่เต็มนะถ้าเต็มก็น่าจะหมื่นนิดๆนั่นเองแต่ว่าหลังจากนั้นมันลดในส่วนของโจมตีด้วย นะครับอันดับต่อมาคืออันนี้แรงโน้มถ่วงจะทำให้หลังจากนอนลงไปแล้วลุกขึ้นมาช้า แบบช้ามากๆสามารถยื้อธงได้สักระยะอันนี้ถ้าให้ผม นับนะคือ patch แต่ก่อนนะเก่งตัวนี้ต้องยอมรับว่าเก่งและถึกมากๆนะฮะ จุดเด่นของมันคือ skill และอันดับต่อมาคือเก่งกับพวกเจ็ดเทพโจรสลัดผมบอกแล้วไง patch ก่อนอะแต่ก่อนนู่นเลยอะ มันเก่งครับเก่งกับพวกโหเก่งเลยแหละแล้วก็ถึกตรงนี้ด้วยนะ อ่าแล้วความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และย่น skill หนึ่งอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในธงจากนั้นนะครับลดความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบ หมายความว่า damage ที่ได้รับลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือด นะครับมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะและอยู่ในธงอ่ะคุณคิดว่ามันถึกขนาดไหนอ่ะ ตัวนี้มันเลยเก่งมากๆในสมัยก่อนคือถึกโคตรๆนะครับ อันดับต่อมาเมื่อซัดปิวศัตรูเมื่อใช้ skill หนึ่งอ่ะว่าง่ายๆ skill หนึ่งซัดปิวได้เมื่อไหร่จะเด้งพลังโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแต่ข้อเสียของตัวนี้คือไม่มีเด้งเลือดสังเกตไหม หมายความว่าถ้าใครจะเล่นตัวนี้คือเน้นไปที่เกาะสี่ตีสี่เลือดหนึ่งพอเพราะว่ามันไม่มีอะไรเด้งเลือดเลยครับอย่างถ้าเราใส่เกาะสี่ก็น่าจะถึกกว่านี้นะครับแต่ว่านี้ผมแค่เวลแปดสิบห้าเนาะและ boost up ก็ไม่ได้เต็มอะไรด้วย skill ก็แค่ขั้นสี่ อันนี้เลยอยากเห็นให้ชัดเจนก่อนนะครับแต่ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะในการทำเหรียญและกันเผื่อมีคนถามว่าเหรียญเซตไหนล่ะก็คือ อ่าเซตนี้เลย เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยก็ยังมีอยู่เลยครับเซตนี้กันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเยอะไหมล่ะ มันเยอะอยู่แล้วกันธง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า เอเนล อีกเนี่ยเซตเนี้ยดังนั้นก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรที่จะเอาไปทำเนาะส่วนโคลาซอนก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับแน่นอนไม่รอดนะไอ้สองตัวนี้มันคู่กันนะก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละฮะคลิปนี้ก็สำหรับ sup ตัวนี้เป็นได้ไหมหรอไม่แนะนำครับ sup ไม่แนะนำนะเล่นไม่หลักไม่แนะนำ เป็นเหรียญแค่นั้นเลย <laughs> คือหลักๆคือแค่ทำเหรียญนะถ้าเป็นแต่ก่อนก็คง main หลักแหละแต่ว่ามันตก meta ไปนานแล้วก็เป็นดังนี้แล้วกันนะสำหรับตัวอีโซ